สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับ Azur Lane นะครับ อันนี้ก็จะมาเปิดกาชาเรือใหม่นะครับ เป็นเรืออเมริกานะ เดี๋ยวก่อนอื่นมาดู OP ก่อนผมยังไม่ดูเลย นะครับ โอเค โอ้ อ๋อในขณะที่แบบ ฮงไกมีดราม่าเรื่อง Bunny Girl ตัดภาพมาที่ Azur Lane Bunny Girl เต็มไปหมดเลย โอเค มา
奏者たちはもうお待ちかねだわ。
มีตังเยอะอยู่นะ มีอยู่ 89,000
今宵の戦幕を上げて。
นี้มีใช่ เดี๋ยว มา ก่อนอื่น ไปเลยเดี๋ยวขอต่อเศษ2ก่อนแล้วกัน คือเมื่อวานจะเปิดแล้วแต่ไม่แต่ลืม
おっす指揮官、サンフランシスコだよ。
โอ้ ซานฟรานซิสโกมา เอาเฮ้ยลั่น ยังฟังน้องพูดไม่จบเลย เฮ้ย ต่อสองมาหนึ่ง เดี๋ยว เราต้องหาใครมั่งเนี่ย รู้สึกว่าไทคอนเดโกล่าเดโลกานี่มันแลกได้ ใช่ เราต้องเปิดให้ได้ทุกคนยกเว้นอันนี้ก็แลกเอา จะบอกเลยว่าเรทเรือลุงอ่ะ มันจะแย่หน่อยๆนะ ใครที่แบบโดนการันตีหรือเปิดไป200 300ไม่ได้มันเรื่องปกตินะ เรทมัน 1.2 เองนะ
はじめまして、指揮官。
ん？あんたが指揮官くん？あんたが指揮官くん？よく聞く。
あなたが指揮官。
เงียบกิ๊บ
少年。
มาลำเดียวแล้วเงียบกิ๊บ
はよ。
あなたが指揮官？君はこの艦。
นี่แหละฮะ ความน่ากลัว หลักสูตรเดิมดีกว่าแบบ343ยังไงล่ะ เวลามันไม่คุ้นตาเลยอะ เอ้ย เวลามันคุ้นตาดิ มันคุ้นทุกอันเลยเนี่ย
ん？指揮官。少年。
โอ้นี่
あなたが指揮官？コンコン。イケてるね。早速だけど、デートしてみない？なんて、もう顔が赤くなったの？ <laughs> 面白そう。
อย่างน้อยก็ยังมีมา
こんにちは。
はは。はよ。私はレナウン級巡洋戦艦レパルス。ビスマルクの追撃に参加したけど追いつけなかったんだ。それからはずっと Z 部隊。もう魚雷は二度と見たくない。
ก็ อ้าว ลงต่อเรือเต็ม เต็มได้อย่างไร อ๋อบูลินยึดคลังแล้ว
ロンドン級のスウェ
ตอนนี้ไปเท่าไหร่อะเนี่ย ไป50คิว25โล โอ้ย my god เห็นใจกันบ้าง น้องขนาดไหนเนี่ย เอ้ยเวลาสร้างสองอันนี้ไม่คุ้นเลย หาเปล่า
少年。
โชเน่น เสียงน้องเอโรยมาก
ブルックリン級ボイシー。
บุกลินคาร์ดเลยเนี่ย
私に手伝えることはない？おっす、指揮官。
โอ้ อ๋อซานฟรานซิสโก
サンフランシスコだよ。
ซ้ำแต่ไม่เป็นไร
君はこの艦隊の指揮官？
ซ้ำเราก็เก็บไว้อัพดาว
ははは。
私は勝つ。
君はこの艦。
แต่ถ้าไม่ซ้ำมันก็จะดีนะ
ん？
はは。
ก็เท่ากับว่าตอนนี้ขาดหนึ่ง ตอนนี้ถ้าเราเปิดได้นิวเจอร์ซีย์คือจบภายใน 40,000 คิวจบเลยจบเลยนิวเจอร์ซีย์มาเนี่ยจบเลย เพราะว่าเดี๋ยว อีกคนหนึ่งแลกเอา เนี่ยอันเนี้ยอย่ามาคือไทคอนเดโลกาเนี่ยอย่ามาถ้านิวเจอร์ซีย์มานี่จบ ให้มันจบลงตรงนี้ เวลาสร้าง
はよ。はじめまして。はじめまし。ヘイ、指揮。はは。
หมักหวังไง
お前が
น่าจะไม่จบแล้วล่ะ
あなたが指揮。
ดูจากเรทตัวอย่างนี้น่าจะไม่จบแล้วล่ะ
君はこの
คือแบบอ๋อเฮ้ยสกิก้านเนี่ยบอกเลยว่าโล10โลนั่นเนี่ยมันจบแล้ว เวลาไม่คุ้น มีมั้งไหมเฮ้ยมี2 ชั่วโมง 5แต่เดี๋ยวมันใช่บอยเซ่หรือเปล่า
はじめまして。
お前が少年。
君はこの。
มันไม่แน่ใจเรื่องชั่วโมงเวลาสร้างนะ
はじめま
そなたが指揮。
อ้าวโหไม่
少年。
หลุดเลทก็มานะ
この私。
私は。
ヘイ、指揮官。
อ๋อตังค์หมดแล้วอ่ะเดี๋ยวเก็บตังค์กัน มาหลักสูตรเดิมต้องมาแล้ว3 4 3เมื่อกี้เปิดถูกตู้25ทีน้องเรือดำน้ำมา
ヘイ、
新たにあなたの。
はじめまし。はっは
มันก็ประหยัดปูลินทองอะนะแต่แบบ
はよ。
少年。
ปูลินทองก็ไม่ได้ประหยัดไอ้ปูลินเยอะ
はじめまし。
あんたが指揮官くん。
คือมาให้มันจบๆไปดีก็
はじめまして。
โดนการันตีไปนี่ มีตรงไหนเก็บเคสเด็กมั่งไหมเดี๋ยวมัน ส่งสำรวจอันนี้ก่อน เซมฟีดไปดิ อ๋อพอ15,000ไหมเนี่ย มี quest ประจำวันอะไรไหมเอาให้ได้อีกสักอัน เฮ้ย17,000เฮ้ยเดี๋ยวรู้สึกว่ามันจะมี มันต้องมี นี่มาดิ มีแบบ อะไรอ่ะ ต้องมีห้องมาใช่ไหมนี่ไง Bunny Girl Bar ใช่แล้วซื้อห้องมาล่อดิ โอเคซื้อห้องมาล่อละ Bunny Girl Bar จัดไป ไม่จะซื้อจัดห้องจัดห้องจัดห้อง ปึ๊บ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  ไป เชื่อว่าไอ้แก้วน้ำเนี่ยลงได้ เอาไม่ได้อะ เอ๊ะ มันเล่นอะไรได้มั่งเนี่ย แต่ห้องมันราคาถูกยัง ไม่มีอะไรเลย เล่นอะไรได้มั่งเนี่ย อ๋อนี่ไงลงได้ทำไมเมื่อกี้ ใส่ไม่ไป โต๊ะสนุกนี่เล่นไม่ได้ แต่ห้องราคาถูกนะ เราต้องเอายูกิคาเซมา ยิ้มยิ้มหน่อยละ เรือนำโชค ใช่ไว้ฝูคนแรกยังไงล่ะ
大人の雪風ってのはこれぐらいなんともないのだ。
เพื่อเป็นพิธี ไป10 โลสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ ให้มันจบลงตรงนี้เลย น่าจะเงียบกริบ น่าจะไม่ได้นะเพราะเรทมัน 1.2 เองนะ ไม่ได้ไม่ต้องแปลกใจนะนิวเจอร์ซีย์มันอย่างนี้แหละ ได้สิแปลก ตอนชินาโนะนี่ก็โดนไปครึ่งทางเหมือนกัน
はよ。
あんたが指揮。
はじめま
はじめまし。
วอสไป
こんにちは。
少年。
เนี่ยพวกหลุดเลทเนี่ยนะ
私はロンドン級。はじめまして。
โอเคเงียบอ่ะ รอไปหาคิวก่อนแล้วกัน ตัว เอ้ยไม่หาคิวหาเงิน เงินหมดแล้ว คือเนี่ย เดี๋ยวเมื่อกี้ขายอะไรไปโอ้โห เหมือนจะขายไอ้นี่ไป โดยที่ ผมว่าจะเก็บไว้ ขาย ไอริสไปตัวหนึ่งจะเก็บไว้อัพดาวกดผิด สั้น โอเคก็ขอบคุณที่รับชมนะเดี๋ยวไปเก็บเงินกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาสุ่มใหม่นะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ